สวัสดีค่ะทุกๆคน
ต้อนรับสมาชิกใหม่
หายไปตั้งนานนะ เพราะว่า เมียวเกิดอาการ burnout ที่เขาเรียกว่าพลังงานถดถอย
นางสาวเอส
<laughs> เหนื่อยนะคะ เหนื่อยใจมากเลย เพราะว่านี่ก็ผ่านมา 7 อาทิตย์นะคะ จะเข้า 1 เดือนแล้วนะ ก็คือสรุปแล้วร้านก็คือยังไม่แห้งนะทุกคนนะ ก็ยังใช้เครื่อง เขาเรียกว่าอะไร เครื่องดูดความชื้น ซึ่งเมียวไม่คิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้นะ ก็ บ้านก็เริ่มจะขึ้นรานะคะเห็นไหมกำแพงนะคะ ตรงกำแพงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผนังบ้านเนี้ยมันยังไม่หายแห้งอะทุกคน มันยังเปียกอยู่เลย เพราะว่ามันหนามากนะ บ้านหลังเนี้ยความหนาน่าจะประมาณ 50 เซนติเมตรนะ ก็คือหนามาก เมื่อมันหนามากเวลาน้ำมัน เขาเรียกว่าน้ำมันหยดมันท่วม ไหลซึมมาจากข้างบนใช่ไหมคะ ที่ข้างบนมันเป็นชั้นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม แล้วทีนี้มันซึมมันก็แห้งอะแห้งไม่เป็นทีเนี้ย แล้วก็ประเทศเยอรมนีก็เนาะก็ ฤดูหนาวฝนตกตลอดทั้งวัน ฝนตกตลอดทั้งปีนะ ก็แห้งยากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ รู้สึกเครียดมากนะคะ เพราะว่าห้องเนี้ยนะมันต้องเป่าพัดลมเหมือนกับมันเป็นเครื่องดูดความชื้นนะเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายๆนะ แล้วทีนี้เมียวเปิด ครึ่งนึงใช่ไหมคะ แล้วมันก็เสียงดังแล้วลูกค้าก็เข้ามา แต่ว่าลูกค้านี่ก็ไม่แผ่วเลยก็คือไม่น้อยเลยค่ะ ลูกค้าก็ยังเข้ามาทานข้าวเหมือนเดิมก็ รายได้ก็น่าจะหายไปประมาณ 10% นี่แหละค่ะ ก็คือไม่ได้หายมากนะ ซึ่งเหมียวรู้สึกเศร้ามากๆเลย เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยค่ะ ก็คือเดือน เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะ ร้านเราก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่าเราก็จะต้องซ่อมทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือจะต้องรื้อ ที่เป็นหลังคาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นเพดานข้างบนเนี่ยมันเป็นไม้ใช่ไหมก็ต้องรื้อลงใช่ไหม เพราะว่ามันจะขึ้นราใช่ไหม แล้วก็พื้นเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีห้องออฟฟิศต่อไปเนี่ย อีกห้องนึงจะเปลี่ยนหมดเลย แล้วที่นี่เมย์ก็ต้องขนของออกไปเก็บที่ห้องเก็บของ ซึ่ง งานงอกเลยค่ะ งานเยอะมากค่ะ ก็คือดีหน่อยที่ว่าในครัวมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ เพดานก็ต้องทำใหม่ค่ะ ก็คือ มันจะมีอยู่ 3 ชั้นใช่ไหม ชั้นข้างบนนะคะ ชั้นที่2นะคะ แล้วคือชั้นข้างบนชั้นที่2คือไหลลงมาหาเหมียวชั้นล่างนะคะ ก็คือน้ำท่วมหมดเลย ก็คือต้องเปลี่ยนพื้นใหม่หมดเลย แล้วก็พวกผนังบ้านเนี่ยมันก็จะขึ้นรานะคะ คือตรงเนี้ย คือเขากลัวมันผุมันพังน่ะ คือต้องซ่อมนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลา 3 เดือน ซึ่งเหมียวไม่เชื่อหรอก ประเทศเยอรมนีเป็นอะไรที่ช้านะคะ เหมียวคาดว่าน่าจะประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็คือโอ๊ยปวดหัวเลย เพราะว่า น้ำท่วมตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ กุมภามีนาเรายังขายของอยู่ ขายด้วยความแบบ เสียงดังนะกับเครื่องดูดความชื้นน่ะเสียงดัง ทีนี้เมษาพฤษภามิถุนาก็ต้องปิดร้านใช่ไหม เขาคาดว่าจะซ่อมเสร็จภายใน3 เดือน แต่เมียวไม่คิดว่ามันจะ ซ่อมปิดภายใน3 เดือนหรอก แล้วทีเนี้ย
ลงก็ได้เครื่อง
เราก็จะเปิดอีกทีก็คือเดือนกรกฎาซึ่งกรกฎาเนี่ยก็คือจะเปิดแค่4 อาทิตย์
นะคะ เครื่องมาเป่าให้มันแห้งค่ะ
เพราะว่า
ทุกคน
เดือนสิงหาเราจองตั๋วกลับเมืองไทยแล้วค่ะทุกคนเป็นอะไรที่โอ้โห
ใช้เวลาน่าจะ 2 ถึง 3 อาทิตย์เขาบอกนะ
ปวดประสาทมากเลยตอนนี้
เป่าฝั่งนี้ด้วย
เนี่ยเหมือนเราสร้างร้านใหม่เลยนะคะ ชีวิตสู้แล้วก็ต้องสู้อีกค่ะ ไม่ใช่สู้แล้วสิ้นสุดนะจ๊ะ มันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อเราไม่ทำงานค่ะทุกคน เราก็เปิดครึ่งร้านนะคะ แล้วตรงนี้ก็ต้องซ่อมด้วย ถ้าเกิดว่าซ่อมเนี่ยเราก็ต้องปิดร้านแหละ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นประตูทางเข้าใช่ไหม ฝ้ามันตกลงมาใช่ไหมคะ ก็เปิดครึ่งร้าน ครึ่งร้านก็ฝั่งนี้ดีหน่อยที่มันไม่โดนเครื่องครัว ถ้าโดนเครื่องครัวนี่ก็โห ต้องลำบากแน่นอนนะคะ ประกันจ่ายก็จริง แต่เราต้องไม่รู้จะขนของออกไปยังไงค่ะ ของมันใหญ่ มีแต่ของใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่สร้างร้านแล้วก็จะเสร็จเลยนะคะทุกคนนะ สู้แล้วก็สู้อีกนะคะ จนถึงนาทีสุดท้ายค่ะทุกคน คนที่ไม่ได้สู้คือคนไม่ได้ทำอะไร แต่จริงๆเราก็ไม่อยากจะไม่ทำอะไรนะ แต่ว่ามันจะไม่มีเงินใช้ค่ะทุกคน สิทุกคนเรามองอย่างนี้เราไม่รู้นะว่ามันชื้นนะทุกคน ไม่รู้เลยว่ามันชื้น เอ้ย คือมันไม่แย่นะ แต่ว่าคนที่เขาเรียนมาเขาบอกว่า โอ้โห ทั้งบ้านเลยมีแต่เขาเรียกว่า humidity ความชื้นเต็มบ้านนะ เนี่ย เรามองไม่เห็นนะทุกคน แต่ดูสิน้ำน่ะ น้ำที่ได้น่ะ ดูสิ มันไม่รู้เลยนะ เนี่ย น้ำนี่ประมาณ 1 ลิตรน่ะ มองไม่เห็นน่ะ มันดูดน้ำ ดูดความชื้น ดูดความชื้นออกจากกำแพงอะนะ ดูสิ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เนี่ย เรามองว่ามันไม่แย่นะทุกคนนะ แต่ว่าคนที่เขาเรียนมาเขารู้เลย ว่านี่แย่มากๆเลย มันจะทำให้บ้านเกิดเชื้อราได้นะ ถ้าเกิดเชื้อรานี่เราก็แย่เลย เพราะว่าร้านเนี่ยก็เปิดไม่ได้นะ ถ้ามีเชื้อราเนี่ยนะคะ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขไม่พูฟแน่นอน มันก็แปลกเนาะ มันดูดความชื้นนะ เครื่องเนี่ยนะ บัดที่นี่ต่อไปนี้สิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ก็เขาบอกว่ารอสักประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะทุกคน ว่าให้มันแห้งก่อน พอแห้งเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวจะมี Versicherung นะ ประกันนะคะ ประกันบ้านน่ะ มาเบิ่ง แล้วก็สิตีราคาว่าเท่านั้นเท่านี้ จะจ่ายเท่าใดจั่งซี้ แล้วทีนี้เขาก็ต้องรื้อเพดานตรงนี้ออกหมด รื้อเพดานตรงนี้ออกหมด เพราะว่ามันเป็นไม้อะค่ะ แล้วก็ต้องเจาะกำแพงนะคะ หาสายน้ำ หาไอ้ Wasserleitung อะนะ เจาะกำแพงตรงเนี้ย ว่ามันสิมีน้ำอีหยังบ่ Big damage เขาว่าจั่งซี้ นะ มันพังไปหมดนะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขามาซ่อมนะเหมียวก็ต้องปิดร้านนะคะ ปิดร้านอยู่นี่ก็ฮู้อยู่ เขาเฮ็ดงานช้า เขาเฮ็ดงานช้าช้าอยู่เนี่ย เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเราต้องรอ เพราะว่าเราต้องรอคนมาทำงาน เขาบอกว่าทำไมช้าจังเลย เขาบอกว่าไม่มีคนเรียน บ่มีคนเรียนด้านนี้ บ่มีคนเรียนซ่อมจังซี่นะ ทุกคน มันก็เลยช้า เพราะว่ามีพนักงานผู้เดียวแบบว่าเฮ็ดหลายหม่องซี้นะคะ ถ้าเกิดว่าร้านปิดอะเหมียวก็ ถ้าเกิดว่าร้านปิดแล้วเหมียวก็มีปัญหาก็คือ แค่ว่าเฮาสิบ่มีรายได้เอ็กตร้า แต่ว่าพวกประกันเขาก็สิจ่ายให้ค่าพนักงาน ค่าที่ว่ารายได้ที่ว่าเฮาเคยได้เท่าใดจังซี้นะพี่น้อง ก็ถ้าเฮาปิดแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาทำ มาขนของเข้าร้าน มาติดรูป มาติดรูปนะคะ เขาทาสีที่ว่าเสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องหาช่างสีมาโน่นนี่นั่น ใช้เวลาเยอะพอสมควร ประเทศเยอรมันเฮ็ดอีหยังก็ช้าค่ะ เพราะว่าบ่มีพนักงาน บ่มีแรงงาน เพราะว่าแรงงานที่นี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ใครก็จะมาทำมาเป็นได้ไง มันต้องมีใบประกาศ มันต้องเรียนมา เขาถึงให้เป็น จังซี่ล่ะพี่น้อง ทำกิจการอะไรบางอย่างนะ เราสู้ชีวิต สู้ชีวิตเนี่ยสู้ตลอดอยู่แล้ว ก็คือสู้บ่มีวันสิ้นสุด นอกจากว่าสินั่งอยู่บ้านซื่อๆ พี่น้อง ถ้าเรานั่งอยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็สิสู้อย่างอื่นคือเก่าล่ะ ตราบใดสิยังมีชีวิตอยู่ มันก็เป็นไปจังซี่ล่ะ ก็อยู่แบบ ถามว่าเมื่อยใจว่าเมื่อยอยู่ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เฮาตัดสินใจเฮ็ดแล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็บ่สำบาย โอ้ย บ่สำบายนี่ในรอบ 20 ปี เป็นไข้แล้วไอ ไอบ่เซาเลยนะ ตาแดงนอนบ่ได้ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูชั้น 2 นะ เขาให้กุญแจไว้นะคะ ต้องไปเอาน้ำออก ไม่งั้นน้ำจะล้น น้ำล้นโดนพื้น ไม่งั้นก็จะเรื่องใหญ่กว่าเดิมนะคะ เปิดไฟก่อน จะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ร้านอาหารเราอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ คนอาศัยอยู่เยอะเลยนะ แต่ละห้อง จะมาดูห้องนี้นะคะ อยู่ชั้น 2 เนี่ยค่ะ ชั้น 2 นะคะ เนี่ย ชั้นนี้ก็คือเสียหายหลายแสนเลยนะคะ ก็คือห้องของ Nachbarn ห้องของเพื่อนบ้านนะคะ เขาให้กุญแจไว้ แต่ก่อนมันมีตู้มีเตียงนะ แกคนต้องขนออกหมดเลย ดูสิว่าน้ำจะเยอะไหม ห้องเนี้ยเสียหายที่สุด อุ๊ย น้ำเยอะมากเลยทุกคน เยอะมากเลย สิเต็มเลย ร้านก็ยังไม่แห้งอยู่ค่ะ เนี่ยเมื่อกี้เหมียวเอาถังออก น้ำยังเยอะอยู่เลย โอ้ย ดูสิ น้ำเกือบครึ่งแกลลอน เดี๋ยวดูห้องนี้สิ โอ้ย น้ำก็ยังมีอยู่เลยค่ะทุกคนนะน้ำก็ยังมีอยู่ความชื้นก็ยังไม่หมดเลยทุกคน โอ้แย่ แย่จริงๆ ความซวยยังบ่มีเท่านี้เด้อค่ะ บ่หนำซ้ำน้ำยาล้างจานไหลออกจากเครื่องเฮ็ดให้เครื่องล้างจานนี่พังต้องซ่อมนะคะค่าอะไหล่นี่ประมาณ61ยูโรบ่ฮู้จักหยังล่ะสุดท้ายแล้วก็ให้บิลมาประมาณ304ยูโรรวมกับค่าซ่อมค่าซ่อมแพงกว่าค่าอุปกรณ์ค่ะ วันต่อมาเขาก็เจาะพื้นนะคะเช็คความชื้นว่ายังมีอยู่อีกไหม เขาก็จะเอาชิ้นส่วนอยู่บนพื้นนะคะไปตรวจในห้องแลบ รอเสร็จแล้วก็รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปสิจั่งใดต่อไป ชีวิตนี้มีแต่การรอคอยประเทศเยอรมันเอ๋ย เฮ็ดงานช้าอีหลีค่ะ คนเห็นไหม ที่เราต้องทำให้มันแห้งเพราะอะไรป่ะเนี่ยมันขึ้นราบ้านขึ้นราแล้ว ทีเนี้ยพอขึ้นราแบบนี้เนี่ยนะเราไม่สามารถที่จะเปิดร้านได้เนี่ยมันกสิบ่ผ่าน Gesundheitsamt Gesundheitsamt ก็คือกระทรวงสาธารณสุขน่ะคันบ้านขึ้นราจังซี่น่ะบ่สามารถสิเปิดร้านได้พี่น้องต้องปิดนะ ดังนั้นเมียวคาดว่าเมียวจะต้องปิดร้านเดือนหน้าเมษาพฤษภามิถุนาเขาสิซ่อมนะคะเนี่ยเห็นบ่มันขึ้นราเนี่ยอันตรายมากๆเลยค่ะเนี่ย อันตรายมากๆเลยนะสำหรับที่ประเทศเยอรมันนี่ก็ถือเนาะ ขึ้นราบ่ได้เวลาหายใจมันสิเข้าปอดจังซี่นะ มันสิเข้าปอดมันสิเฮ็ดให้เฮา โรคนั่นโรคนี้นะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันขึ้นราแล้วนะ นี่แหละปัญหาหนักปัญหาใหญ่เลยแหละที่เฮาสิบ่สามารถดำเนินกิจการได้ก็เพราะจังซี่ล่ะพี่น้องปัญหา ของบ้านหลังนี้คือมันเก่าแล้วจังซี่นะ ไม่เคยได้หยุดเลยนะเปิดอันเนี้ยเปิดเครื่องเนี่ย ตลอดเว้นตลอดคืนน่ะพี่น้องเนี่ยเสีย รู้ไหมว่าค่าไฟที่นี่โคตรแพงมากเลยค่ะเห็นไหม เนี่ยเนื่องจากว่าความหนาของบ้านพี่น้องหนามากเลยเนี่ย50เซนติเมตรนะบ้านเนี่ย ความหนาหนามากๆว่ามันก็สิขึ้นรานะฮะเนี่ยคันเฮาบ่เอาเครื่องมัน มาเฮ็ดความ มา เป่าน่ะมาดูดความชื้นน่ะทีนี้เขาก็เจาะพื้นนะทุกคนนะเนี่ยพื้นเนี่ยมันก็สิมีเป็นคือจังโฟมเนี่ยเขาเอาไว้ข้างล่างเสียเหมือนโฟมน่ะ แล้วเขาก็เอาไปตรวจนะฮะที่แลบห้องแลบว่ามันขึ้นราไหม แล้วคาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาสิมาเจาะพื้นใหญ่ๆเลยเจาะพื้นใหญ่ๆแล้วก็สิเอาเครื่อง machine ใหญ่ๆน่ะ มาดูดความชื้นให้หมด แล้วบัดที่นี่ชั้นสองอันนี้ชั้นแรกนั่นน่ะชั้นสองชั้นสามเขาก็สิหาสาเหตุว่าเครื่อง Heizung ตัวเนี้ยหรือฮีตเตอร์เนี่ยนะคะตรงเนี้ยน้ำมันเนี่ยตรงนี้มันแตกใช่ไหมล่ะน้ำมันก็เลยไหลมาตรงนี้มันคือน้ำนะทุกคนนะ ประเทศเยอรมนีทำความร้อนเครื่องทำความร้อนเนี่ยเขาจะใช้น้ำใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จะฝังไปตามผนังบ้านเนี่ย ต่อไปนำผนังบ้านเสร็จ บัดทีนี้มันแตกค่ะพี่น้อง มันแตก มันก็เลยรั่วจากชั้นบนลงมาหาเหมียวข้างล่างเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง งานใหญ่งานหนักนะคะ ซ่อมแซมนี่เกิน 100,000 ยูโรแน่นอน เพราะว่ามันสามห้องนะ เขาต้องรื้อใหม่หมดเลยเนี่ย ตามนำผนังบ้านเนี่ยเขาต้องรื้อ เขาต้องหาสาเหตุว่า เอ๊ะ หม่องใดว่าน้ำมันรั่วเนี่ย เห็นบ่ เอา คนมาส่งของแล้ว อ่ะ เฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ